มันจะบังคับเป็น quest เนื้อเรื่องมั้งไอ้ ดูดิ แมลงข้างบน
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวแมลงมันต้องมารวมร่างไอ้เหี้ยอะไรกับไอ้เหี้ยนี่แน่เลย เพราะว่าฉากเห็นแบบไอ้เหี้ยนั่นโดนแดกด้วยเหรอ
อาจารย์นัทโดนแดด
ก็มีตัวเดียวด้วยอ่ะไม่มีมอนให้ตีอ่ะ
ไอ้ยี่แม่งโดนแมลงตอมอยู่จริงด้วยสัตว์
เป็นในเรื่องไอ้เหี้ยเพื่อน ตัวแมลงตอม อาจจะตัดมาตัวเหี้ยอะไรมาแดกมันก็ได้นะตอนใกล้ตายอ่ะ แต่เป็นลูน่าธรรมดาปะล่ะ
ใช่ดูหน้าธรรมดาแหละ
แต่เออมันโดนตอมอยู่
โอ้ย เตี้ยไปไหนเลย
เหี้ย หมากูโดนเห็บขึ้นเลยนะ
อุ้ย นี่มันเปียวไอ้เหี้ย
เกือบแล้วชิบหาย โอ้ยบักเลย
ปั่นหน้าเต็ม
โอ้โหตัวนี้โดนกูสด400อย่างเงี้ย โดนโซบายแค่400เหลือแต่เอาดาบท่าน้ำแข็งมาตีมันนะเฮีย เราไปไหนนะ
ปรัน
ดูดิโดนท่านี้เข้าไป แรงอย่างแรง เสร็จแล้วเราเริ่มบวก ว่าอาจจะไม่ได้สู้มันแค่ตัวเดียว มันดูง่ายเกินไปถ้าเป็นลูน่า ธรรมดาเนี่ย
มันดูเสื่องซึมใช่ไหมสัตว์
เออ หรือเราตีมันจนชินแล้ววะ
ปล่อยอยู่นะ แล้วประวัติที่กูเข้าไปดูก็ฆ่า11จับ2อ่ะ นี่ไหวปะล่ะ
อืม แล้ว เดินเดินเดิน ทำไมเอฟเฟกต์น้ำแข็งมันดีขึ้นวะ
ทำไมตามันแดงกันวะ
หรือว่า เออ มันยังไม่โกรธเลยนะ
โดนที่อะไรก่อนหน้าวะ
ไอ้นี่คือมันกัน เฮ้ยที่อะไรแปะหน้ามันวะเนี่ย
เออกูก็บอกอยู่อะไรแปะหน้าวะ
มึงเห็นมันแท่งอะไรไม่รู้เลย
ใช่
โอ้หนีไปขัดดาบนะ มันเหมือนมีโดนจรวดที่อะไรแปะหน้าอยู่
ใช่เหมือนโดนจรวดอะไรแปะหน้าอยู่
ของแมวมาละมั้ง skill แมวมาเลย โบเก้นหมดเลย เออ ตัวเละหมดแล้ว มึงคิดว่ามันควรเป็น quest อัปเกรดไปแล้วเนี่ยจะตายแล้ว เรียบร้อย ไอ้เคสที่เราตีกันเองก็ได้นะแค่เนี้ย รอดูทัศสีแล้วกัน
ใช่เราดูคัสซีแล้วกัน
ไอ้เหี้ยใช้ยาขวดเดียวอะ ฆ่ามันอะ
ใช้เยอะอยู่นะ <laughs> ใช้เยอะอยู่นะ ใช้ potion ไป
กูใช้แค่ขวดเดียวอะไรเนี่ย
ใช้ potion ไป4 ขวดใช้ ดัดไลท์ใหญ่ไป1ดัดไลท์2ไป2ใช้แฟตไป1
กูเคาน์เตอร์มันได้บ่อยไงเหี้ยกูจำไม่ค่อยดีกูได้
แข็งมาตีน้ำแข็งกันไป
ไอ้เหี้ยมันแมวเท่ดิไป
人々の心が闇に染まり、国が乱れる時、
ไอ้แพะนี่มัน
大地より深淵の悪魔が現れる。
ตัวอะไรข้างหน้า
深淵の悪魔は国を食らい、
เอ้ยมันไม่เป็นผีเสื้อธรรมดานะตัวมันใหญ่ขึ้นแล้วนะ
人々の魂はさまよえる炎となる。さまよえる炎は深淵の悪魔の煮えとなって闇に帰る。
ความมืดก่อนก็
Return to Darkness
消えては結び、帰るべき はいずこ。さまよえる炎よ、帰るべき 場所を見つけたか。
Story End Let's see
ไปเหรอ เฮ้ยมันกระจอกจังวะ
กูก็บอกอยู่มันรับเกรดนี่มันกระจอกจังวะ
ไอ้เหี้ยรู้สึกว่าแม่งกระจอกจริง
ไอ้เหี้ยเจโอหรือยาจังยังดูเถื่อนกว่าอีกชิบหาย
เออ
เดี๋ยวมีจอมด้วย เฮ้ยแต่ปราสาทมันเต็มไปด้วยผีเสื้อนะ ว่ามันไปไล่แดกมอนมาบานเลยเลยสัส
あれは。タドリ殿、これは一体。
คืออะไรกัน
帰巣本能です。
บ้านเหรอ
かの者たちは帰るべき場所を見つけた。
กำลังจะกลับบ้าน
ก็อาจจะเป็นตัวนี้แหละตัวใหญ่ขึ้นหรือไม่ก็ย้อมสีอะไรพวก
帰巣本能。まさか。
โอ้
หรือว่า
โหอาจจะได้เห็นนะ
นั่นไงสัตว์หรือว่า
โอ้ยพังมันทิ้งเลยสัตว์
ฮาซากะ อย่าบอกนะ
เออนอนอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ย เฮ้ยพี่มาแล้ว
เฮ้ยพี่ขึ้นมาแล้วพี่ขึ้นมาจากน้ำแล้ว
เฮ้ยพี่ไปลงอ่างมาเฮ้ยเฮ้ยว่าไงน้อง
เฮ้ย เฮ้ยถอยไปเร็วอันตราย
退避だ。
อุ้ยเฮียก้อนหินลอยมา
โอ้
อุ้ย เฮ้ยนี่มา alligator นี่วะ
これでは手の出しようがない。
มีอะไรมาวะ
อะไรมาวะ
เดืออะไร ดูคาซีนยาลูกพี่กูไปแล้วมั้งไอ้เหี้ย
新型船
ใส่
間に合ったのか。
นี่ท่านในพลกูมาแล้วไอ้สัส นี่มีสองด้วยไอ้เหี้ยนี่มีสอง
เออ
เฮ้ยไอ้นี่มันช่างใหญ่เหลือเกิน
เฮ้ยหน้ามัน
เฮ้ยโทนี่คาชิ ปืนใหญ่ยิง เอาไม่ใช่เหรอ
一戦交えるおつもりか。
ฟูสปริง
เพิ่มความเร็วเต็มที่
ทำไมมันจะชน ที่
แล้วก็กระแทกมันเอาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมันไม่ใช่ตัวเดิมแล้วนะไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่ใช่ตัวเดิมตัวใหม่เลย ที่มันหยิบก้อนหินแล้วที่มันหยิบก้อนหินแล้ว
เฮ้ยเหี้ยปืนลูกซอง่ไม่ได้
นี ปุ้ง เฮ้น้องก็เถื่อนอ่ะอุ้ยพี่นี่ ผู้ใหญ่มังกร1 2
激流層1番2番備え。
ใหญ่มังกร1 2เตรียม
มันเหมือนไอ้เหี้ยนะไอ้นาวะไอ้นะป่า
เออใช่เหมือนที่พวกนาวะกับองเมียวอ่ะไอ้พวกนาวะกับอิบุชิเนี่ย
เจาะเข้าไหม
อุเท
เอ้ยกระจอกเข้าดอก
ยิง อุ้ยกระจอกอุ้ยที่เข้าเน็ตนัง ได้นัดหนึ่งปัดนัดหนึ่ง
เออ
よし。
อาจจะยังไม่ใช่ร่างสมบูรณ์แต่อาจจะหนีนะ
ยศ ยัง เป็นคาบออกเลยสัตว์
อืม
เฮ้ยยังหรอกเฮ้ย
3番用意、機関逆進、
3เฮ้ยยิงเต็มที่เลย ถอยหลังเต็มที่ ถอยหลังเต็มที่สัตว์ เอาล่วงโอ้ยเก็บปืน3อุเท อันนี้น่าจะแรงสุดเลยมั้งน่ะ
เชื่อ เอาอกเลยสัตว์
ชั่ว
บึ้มไหม โหทะลวงด้วยไอ้สัตว์
บึ้ม
เฮ้ยมึงมีอาวุธอย่างนี้มึงให้พวกกลัวไปล่าหรือเหี้ยอะไรมึงก็ยิงมันก็จบเลย
เออ
ยังไม่เป็นเหี้ยหรอก
ไม่เป็นที่อะไรหรอกแม่งขึ้นมาใหม่
อืม ผีเสื้อมันลงมาแล้วนะ
ได้รับเลือด